Young Thug เป็นหนึ่งในศิลปินแรปร่วมสมัยที่โดดเด่นที่สุด และเป็นศิลปินแรปเปอร์คนแรกที่ได้รับการรองรับให้จัดอยู่ในระดับแพลทินัม เขาคือแรปเปอร์ผู้ที่สามารถไต่อันดับชาร์ตเพลงขึ้นสู่ 10 อันดับแรกตั้งแต่เริ่มร้องเข้าห้องอัดตัวของ Young Thug เวลาแต่งเพลงแต่ละครั้ง เขาไม่ได้เขียนเนื้อเพลงบนกระดาษนะ แต่เขาจะทำการวางแผนโดยใช้การวาดรูปและเขียนป้ายขึ้นมาแทน แต่เขาก็ได้รับทั้งคำชื่นชมและคำวิจารณ์ในขณะเดียวกันด้วยเสียงที่แปลกประหลาดและไม่เหมือนใคร ซึ่งเขาได้อธิบายว่าเขาพยายามฉีกออกจากสไตล์การแรปแบบเดิมๆจนทำให้ผู้ฟังไม่เข้าใจในสิ่งที่เขากำลังร้องออกมา แต่เขาก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเขาแรปออกมาได้อย่างรวดเร็ว โดยใช้รูปแบบฟรีสไตล์นั่นทำให้บางครั้งเขาไม่สนใจความหมายของคำเลย Young Thug ได้รับการยอมรับในกระแสหลักในปี 2014 ด้วยซิงเกิล Stoner และ Danny Glover และโด่งดังอย่างต่อเนื่องกับ Mixtape Butter Six และ Mixtape Slime ทั้ง 2 part ก่อนที่จะมาโด่งดังถึงขีดสุดตั้งแต่ปี 2019 เป็นต้นมา ที่เขาได้รับโอกาสไป featuring และร่วมแต่งเพลงฮิตๆมากมาย แต่นอกจากฝีไม้ลายมือในการแรปแล้วนั้น ชื่อของ Young Thug ก็ถือว่าเลื่องลือในเรื่องของความเป็นนักเลงหัวไม้ เคยมีข่าวในวงการออกมาบอกว่าเขาเคยมีปัญหาทะเลาะวิวาทกับแรปเปอร์มากมาย และเคยทะเลาะกับ Lil Wayne อย่างหนักจนถึงขั้นขู่จะยิงกันมาแล้ว อย่างไรก็ตามทาง SOUL4STREET ก็อยากให้ทุกคนลองตั้งใจฟังเพลงของเขากันให้เยอะๆเพราะนี่คงจะเป็นช่องทางที่เราสามารถเข้าไปสัมผัสตัวตนที่แท้จริงของ Young Thug ผ่านสไตล์การแรปและลายเพลงของเขา ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าขั้นเทพจริงๆครับ